สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพาไปดูผักหวานป่าในปีหกหนึ่งนะคะ ที่ย่าซื้อเอาต้นกล้าของเขามาปลูกนะ ก็ปลูกไปเยอะนะคะ แต่ก็ตายไปเยอะเหมือนกัน ตายไปครึ่งต่อครึ่งนะคะ ส่วนที่ย่าเอามาให้ชมนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนที่โตแล้วก็ไม่โตนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ คือเขาสูงไปแล้วย่าก็เลยโน้มกิ่งออกมาให้ดูกันนะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งกิ่งกระโดงขึ้นไปแล้วหักก็เลยแตกเป็นทรงพุ่มนะ อันนี้ไก่เขี่ยก็เลยต้องเอายางรถยนต์มาใส่ไว้นะ เพื่อที่จะป้องกันนะ ก็เอาไม้เอาอะไรพาดพาดไว้ไปด้วยนะคะ ต้นนี้ก็โตเหมือนกันนะ ส่วนต้นนี้นะคะ เนี่ย ตอนแรกๆก็ไม่มียางรถยนต์นะ ตอนหลังมาย่าก็เลยต้องเอายางรถยนต์มาครอบไว้นะ หักไปครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ ต้นนี้โน้มต้น อ่า แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาเขียวๆนะคะ ส่วนใบเหลืองๆนี่เป็นใบตั้งแต่รุ่นแรกๆของเขา ย่าจะทดลองดูว่านานสักเท่าไหร่เขาถึงจะร่วงนะคะ แต่นี่ก็ยังไม่ร่วงสักที ก็แตกยอดใหม่แทรกขึ้นมาเลยนะ ย่าก็เก็บไปแกงแล้ว แต่ว่าใบยังไม่ร่วงนะ ในบริเวณนี้เนี่ยจะปลูกในปีหกหนึ่งหมดนะคะ ก็มีทั้งต้นที่โตแล้วก็ต้นไม่โตนะคะ เนี่ยเป็นผักหวานป่าที่นำเอาต้นกล้าที่เขามาขายตามตลาดนัดนะคะ เอาไปปลูก เนี่ยอย่างต้นนี้ก็เพิ่งจะโตปีนี้เองนะคะ เนี่ย พอมาปีหกสี่เนี่ยก็เริ่มโตนะคะ เนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็จะแคระแกรนนะ ไม่โตสักทีใส่ปุ๋ยก็แล้วรดน้ำก็แล้วนะคะ ก็ยังไม่โต แต่พอมาเข้าปีหกสี่นี้เขาก็เริ่มจะเติบโตแล้วนะคะ ผักหวานป่านี่เป็นอะไรที่เข้าใจยากนะคะ พอเราดูแลเอาใจใส่จริงๆจังๆตายซะอย่างนั้นก็มีนะคะ บางทีปลูกทิ้งๆขว้างๆไว้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วก็มีนะคะ อย่างต้นนี้ก็หักไปสองครั้งนะคะ ถึงจะโตขึ้นเนี่ย เพิ่งจะมาโตเอาปีนี้เองนะคะ เนี่ย เนี่ยนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าลำต้นเขาก็โตแล้วนะ ถ้าหากว่าต้นของเขายังอยู่ในดิน แล้วก็ลำต้นขนาดนี้เราไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเขาจะตายนะ เพราะว่าเขาจะแตกกิ่งที่สองหรือว่าปีที่สาม จากนั้นเขาก็จะโตทันกันหมดเลยนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้ก็แตกกิ่งกระโดงขึ้นมา สองสาม กิ่ง ปีเดียวนะคะ ในปีหกสี่นี่เองนะ โตใหญ่เลยนะ เป็นทรงพุ่มใหญ่เลยเนี่ย ตอนแรกๆก็ไม่โตสักเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ ส่วนต้นนี้นี่สูงท่วมหัวเลยนะคะ ย่าก็เลยโน้มกิ่งกระโดงของเขาลงไปนะ ส่วนต้นพวกนี้นี่ ก็ปลูกพร้อมกันนะคะ เนี่ยเพิ่งจะมาโตปีนี้นะ เมื่อก่อนนี้ก็ไม่โตตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาเลยนะ เนี่ยนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะ อยู่ข้างๆกัน อันนี้จะเป็นเถากระดุมทอง ไม่น่าปลูกนะคะ แย่งอาหารมากเลย แต่ย่าก็เอามาปลูกไว้แล้ว ก็เลยคลุมคลุมไว้นะคะ เนี่ยย่าก็เอามาให้ชมกันนะคะ เปรียบเทียบดูผักหวานป่าในปีหกหนึ่งว่าโตขนาดไหนแล้วนะคะ ย่าก็ปลูกมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ปีห้าเก้านู่นก็มีบางต้นก็จะยี่สิบปีแล้วก็มีนะคะ ก็ดูเพลินๆกันนะคะ เอามาเปรียบเทียบให้ดูกัน วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมาก